ก็สวัสดีไปทาง เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านครับผม ที่มารับชมช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม มารับชมรถเกี่ยวแถวบางปะอินครับสามเรือนครับท่านผู้ชม ทางนี้ก็ยังมีข้าวเกี่ยวนะครับข้าวนาปีครับท่านผู้ชม รู้สึกแปลงนี้เขา ทำนาปีครับ ทำนาปีเสร็จนี่ก็จะเป็นชักร่องของแตงโมครับเนี่ยครับ เขาทำแตงโมด้วยครับก็จะมีคนมาเช่าทำแตงโมท่านผู้ชม มารับชมกันต่อครับ โอ้ปานเจริญเจ้าสองพันสิบเอ็ดครับผม ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มนาคนครับผมตัวตนของคนจริงครับผม ทีมงานจากไหนเนาะครับผมปานเจริญการช่างครับท่านผู้ชม เกี่ยวข้าวนาปีครับ พื้นก็จะขรุขระหน่อยเพราะว่ามันเป็นร่องแตงโมครับท่านผู้ชม เสร็จจากทำนาเสร็จเขาก็จะมีคนเช่าทำแตงโมต่อครับผม แปลงยาวๆเลยผู้ชม อันนี้ก็ปานเจริญครับ ครับร่องอาจจะไม่เรียบครับท่านผู้ชมก็จะเป็นข้าวพัน เม็ดสั้นข้าวพันไก่ครับผู้ชม ทางนี้ก็ยังมีนาปีอยู่เด้ครับผม ตัวนี้เจ้าสองพันยี่สิบครับผม วรรณภา เอ้วรรณภา ทีมงานจาก ลาดบัวหลวงหรือเปล่าผู้ชม ผมเคยรีวิวแต่ก็นานแล้วเนาะผมก็อาจจะจำผิดจำถูกครับผม อันนี้ก็ปานเจริญลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานาคน ตัวตนของคนจริงครับท่านผู้ชม ข้าวเม็ด เม็ดพันธุ์สั้นข้าวพันธุ์ไก่ ไม่รู้ราคาได้เท่าไหร่เนาะวันนี้ครับ ก็เกี่ยวไปก่อนครับ ไร้สังกัด ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานาตน ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานาคนครับผม ลอเลอบนก็สองลูกครับลอเลอล่างก็สิบเอ็ด ตัวนี้น่าจะเป็น เก่านอกญี่ปุ่นแล้วครับ รอนนำยี่สิบ สเตอร์ก็ประมาณ ยี่สิบเก้าฟันครับผู้ชม เอกลักษณ์ปานเจริญก็ประมาณนี้ครับ เลดด้านสวยแบบเนียนๆครับผม วรรณภาสองร้อยเจ็ดสิบแรงเลยครับ มันต้องถอนแล้วครับตอนนี้ มีให้ถอนหรือเปล่าครับวันนี้ ทีมงาน มีให้สักเป๊กสองเป๊กไหมครับเนี่ย มากี่คันวันเนี้ย สวัสดีครับมากี่คันสอง
ออกแล้วครับ
ไอ้คันหนึ่งไทยเจริญใช่ไหมที่เคยไปเกี่ยวอยู่นู่นเนาะ อะไรนะ ไปทาง อ๋อนะ <laughs> ที่มันมีบ่อแล้วมีแมคโคร คันไหนเนาะตอนนั้นที่มันจมคันนี้ป่ะโอ้จำได้แล้วครับโอ้ได้เจอแล้วครับนานแล้วมากเนี่ยได้ถ่าย เกือบปีแล้วครับเนี่ยครับ อ๋อ หมดยังเนี่ย อ๋อไม่ใช่ อันนี้แค่เนี้ยอ๋อ อ๋อ คนละเจ้า อ๋อคันอื่นเกี่ยว ครับอ๋อ อันนี้เขาทำแตงโมด้วยเนาะเนี่ย จำได้แล้วครับ มาก็เสร็จพอดีเลยครับเนี่ย <laughs> ก็ทักทายไปทางทีมงานด้วยครับก็ จำได้แล้วครับที่เคยไปถ่ายอยู่นู่นแหละครับ ไหนเนาะตอนนั้นอ่ะ ถ้าชอบก็จัดให้ครับผม มันก็จะพื้นไม่เรียบประมาณนี้ครับเพราะว่า หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะปล่อยให้คนเช่าปลูกแตงโมครับท่านผู้ชม พื้นมันเลยไม่ค่อยเรียบครับเพราะว่าเขาปลูกแตงโมด้วยครับเนี่ย
นี้ของเราแค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนู้นมันรถเกี่ยวคนละเจ้ากัน
คนละเจ้า
เดี๋ยวของเราอยู่อีกทางนู้นอีกอยู่เว้นหยุดอ่า สองวัน
อ๋อสองวัน
หยุดสองวัน
อ๋อ
เออมาเกี่ยวอยู่แถวนี้เนี่ย
ครับ ว่าเมื่อวันจันทร์หรือเปล่าเห็นลงไปล่องหนึ่ง
อะ
เห็นเห็นเห็นลงไปเกี่ยวไปแล้วก็มันยังเขียวอยู่ใช่ไหมเมื่อวันจันทร์หรือวันอะไรนะ
อ่าจอดเอาจอดจอดอันนี้อันนี้จอด
อ๋อเอารถไปจอด
ไป อ่าเขาไปจอดในบ้านนี้บ้าน เหมือนเป็นในหน้าให้เราอ่ะก็อยู่กันมานานแล้ว
อ๋อครับ
เอารถเขาไปจอด
เอารถเข้าไปจอดก็มีไม่มีตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นเนาะพี่เนาะ
อ่า
ฝั่งนู้นได้ลงไปไหมฝั่งนู้น
ก็เกี่ยวคนละเจ้าเหมือนกัน
อ๋อคนละเจ้า
เมื่อก่อน แล้วเกี่ยวอยู่บางทีเราไม่ทันก็อะไรไหมเราก็เปลี่ยน
อ๋อครับ
ทีก็จะเอาวันนี้จะเอาเหมือนกันอย่างเงี้ยเราไม่ทัน
ครับ
ก็ไม่ค่อยพอใจ แล้วรถเกี่ยวนาปีมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยตามขวา
ใช่ เนาะพี่เนาะ ครับ อ๋อเสร็จแล้วครับเพราะว่าต้องเว้นอีกสองวันครับ ทำแบบนี้ก็เสร็จแล้วมาไม่ทัน ก็ได้รีวิวประมาณเนี้ยผู้ชมเอ้ยอย่างว่าแล้วครับแล้วแต่ช่วงและแล้วแต่จังหวะ ว่าจะได้คลิปอยู่ช่วงไหนครับบางทีไปก็อาจได้รีวิวบ้างไม่ได้บ้างครับผม มาไม่โดนจังหวะอันนี้ก็ผมมาก็ ไม่โดนจังหวะเขาเกี่ยวเสร็จพอดี แต่อีกอันนึงยังไม่เกี่ยวแต่รถเกี่ยวคนละเจ้าเพราะว่าข้าวมัน ยังไม่เขียวอ้อยังยังไม่สุกเท่าไหร่ อันนี้ก็น่าจะเทมาเทให้เต็ม ไปขายโรงสีเนี่ยเหรอพี่แถวเนี้ยเหรอ อันนี้รถมาจาก
รับผู้หลวงครับ
ลาดบัวหลวงเลย
ครับ แล้วก็จอดไว้นี่แล้วเดี๋ยวเว้นสองวัน
มา
เว้นสองวันก็เอา เอาแก้มมากัน
อ๋อแล้วไทยเจริญไม่ได้มาด้วยเหรอ
ไปครับ
ไทยเจริญอ่ะ อ๋ออยู่ข้างใน อ๋อมาสามคันอยู่อยู่ข้างในไทยเจริญ มาสามคันครับผม วันนภาทีม มาจากลาดบัวหลวงครับท่านผู้ชม ก็พอได้รีวิวให้หายคิดถึงนิดๆหน่อยๆเนาะท่านผู้ชมอย่างว่าแหละเรามาไม่โดนจังหวะ ก็รับชมตอนเทข้าวเนี่ยแหละครับผม ได้พอดีเลยหกล้อ มันเป็นข้าวเม็ดสั้นข้าวไก่นั่นแหละครับผู้ชม เพราะว่าเขตทางนี้เขาก็นิยมทำนาปีบ้าง นาปรังบ้างครับผม เพราะว่านาปีนี้ต้นทุนมันก็จะไม่สูงมากเท่าไหร่ครับนาปรังโอ้ยนาปี ต้นทุนมันจะทำไม่สูงเหมือนนาปรังครับ เพราะว่าข้าวหกเดือนเนาะหกเดือนเจ็ดเดือน ข้าวเม็ดสั้นมันบางบางพันธุ์มันก็ทนต่อแดดต่อฝนต่อเนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นนาปีแถวภาคอีสานก็ลงทุนเยอะครับผม พอๆกับนาปรังเลยครับ แต่นาปีเขตทาง บางปีนี้ก็เขาบอกว่ามันลงทุนน้อยหน่อย แต่ก็อยู่ที่จะได้ผลผลิตน้อยผลผลิตมากครับผม ก็ว่ากันไปครับแต่ข้าวนาปรังไม่ได้ครับ อู้ลงทุนเยอะด้วย ต้องไอ้กลัว อะไรนะเชื้อรา กลัวเพี้ยอู้หลายอย่างข้าวดงข้าวดีดข้าวเด้ง ต้นใหญ่อยู่เด้เนี่ยครับข้าวตัวเนี้ยครับ มันข้าวหนีน้ำครับเนี่ย ปองใหญ่ๆเลยผู้ชม สูงอยู่นะครับยิ่งน้ำมาเยอะยิ่งสูงเหมือนกันครับ ข้าวหนีน้ำครับประมาณเนี้ยครับ ได้ช็อตตอนจบก็ยังดีครับท่านผู้ชม ทีมงานก็หกล้อก็มาจากลาดบัวหลวงเหมือนกันครับ บางปะอินครับผม ช่วงนี้ราคาถึงไหมเนาะ เก้าพัน ผู้ชมไม่แน่ใจครับ ขับตู้เก็บก่อนนะครับเนี่ย ไปแล้วครับ จอดแล้วครับเว้นอีกสองวันนู่นแหละครับ ดูแปลงยาวๆแล้วครับนี่ก็เป็นร่องแตงโมทั้งนั้นเลยผู้ชม เช่าแตงโมต่อเขาเช่าเสร็จก็ หวานต่อเลยไถหวานเลยผู้ชม คือแล้วแต่เนาะเจ้าของนาเขาก็ทำนาปีช่วงเขาพักดินเขาก็ให้เขาปลูกแตงโม เห็นพอดีพี่ก็จะไปโรงสีแล้วมั้งเนี่ยครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ท่านผู้ชมคลิปหน้าจะเจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมเรื่อยมาครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเรื่อยๆไปครับผมขอบคุณครับผม Let's go ครับ